มี3สิ่งเท่านั้นที่กฎจักรวาลบอกว่าถ้าคุณทำซ้ำๆย้ำๆแล้วคุณสามารถกลับมารีรันมันใหม่ได้ตลอดเว จากหมดมันจะกลับมามากกว่าเดิมหรือจากไม่เคยมีมันมีได้หรือจากมีน้อยมันจะมีมากเข้าใจนะคะนั่นคือคำว่า ขอ เชื่อ รับค่ะ จักรวาลเป็นคลื่นแม่เหล็กส่งแบบไหนจักรวาลให้กลับแบบนั้นเพราะมันมีรอเราอยู่แล้ววันนี้ที่คุณไม่ได้เพราะคุณส่งคลื่นขาดแคลนออกไป เขาแค่มาทดสอบคุณ พอเขาทดสอบหนักๆแน่นอน คุณท้อเพราะครูก็เป็นในวันที่ครูเป็นหนี้30ล้านครูแทบไม่อยากอยู่บนโลกนี้เลยหาวิธีการที่จะไปจากโลกนี้ ก่อนหมดค่าเช่าก่อนหมดกำหนดเช่าอยากไปแล้วไม่อยากอยู่แล้วกูไม่อยู่แล้วกูไม่เช่าแล้วกูจะไปแล้วแต่พอวันที่เราเห็นกฎนี้ค่ะ กฎแห่งแรงดึงดูดเห็น NLP เอามาใช้ทุกคนดูนะ มันเปลี่ยนชีวิตเราไปตลอดกาลเลยเพราะเรารู้ว่ารอบตัวเรามันมีพลังงานรอเราอยู่วันนี้เราส่งคลื่นพลังงานแบบไหน ครูส่งคลื่นพลังงานไปว่าถ้ามีคนรวยได้ครูก็รวยได้ ถ้ามีคนสำเร็จได้ครูต้องสำเร็จได้ ถ้ามีคนป่วยแล้วกลับมาแข็งแรงได้รอดตายได้ครูต้องรอดตายได้ทุกคน เราแหกกฎไปเลย เราไม่ต้องไปว่าโอ๊ยคนป่วยมากก็ต้องตายมันตายหมดนั่นแหละแต่ว่ายังไม่ถึงเวลายังขอไม่ตายก่อน นะคะ เราขอพิสูจน์ว่าคนป่วยอย่างเรา ก็สวยได้รวยได้แข็งแรงได้ ดูนะคะ14เข้า15ปีที่ครูผ่าตัดเปลี่ยนอวัยวะ ผ่าตัดมาได้5ปี มันฉีกต่อค่ะ พอจะไปผ่ารอบ2หมอส่งตัวด่วนเพราะว่ามันฉีกถึงอวัยวะสำคัญแล้วถ้ามันแตกก็คือขึ้นสมอง พอส่งตัวไป หมอดูฟิล์มบอกทันทีว่าผ่าไม่ได้แล้วเพราะมันใกล้อวัยวะสำคัญให้กลับไปดูแลตัวเองก็ให้กลับไปใช้ชีวิตให้มีความสุขที่สุด ทุกคนคะ กลับมาแทนที่จะหยุดไม่หยุดค่ะทำงานต่อค่ะหาวิธีการค่ะ ครูไม่ยอมแพ้ค่ะครูแค่ประกาศว่าฉันจะยกร่างกายนี้ให้กับโรงพยาบาลโอ้โหแค่นั้นแหละร่างกายครูมีค่าขึ้นมาทันทีเลย ครูกับบอสก็เอาร่างกายตัวเองไปบริจาคเสร็จแล้วมันรู้สึกว่าฉันจะต้องดูแลร่างกายนี้ฉันจะไม่ยอมให้ร่างกายนี้เจ็บป่วยฉันจะต้องทำให้ร่างกายนี้สวยให้ได้เรามีเป้าหมายหลังจากที่เราบริจาคร่างกายเป็นไงบริจาคร่างกายเสร็จกลับมา ใช้เวลา1ปีเต็มในการไปคิดค้นหาสูตรสมุนไพรมากินเองเอายาเป็นกำๆห่อๆแบบนี้บริจาคเลยไม่กินยาเลยแม้แต่เม็ดเดียว หมอบอกว่าเธอขาดยาไม่ได้นะมันเป็นยาละลายลิ่มเลือดเพราะว่าอวัยวะของเธอมันเป็นของเทียมลิ้นของเธอมันซ่อมสี่ลิ้นถ้าเกิดอวัยวะเทียมมันไม่ทำงานมันอุดตันเลือดมันอุดมันไปเลี้ยง ทุกอย่างมันจบอวัยวะมันจบ ครูทิ้งเลยค่ะทุกคนไม่กินค่ะ ตัดสินใจเลยยาห่อเบิ่มเทิมทิ้งเลยไม่กินชวนบอสไปเลยค่ะทางไปหนองไผ่ล้อมจะมีซ้ายมือจะมีร้านขายยาอยู่ในปั๊มน้ำมันร้านขายสมุนไพรค่ะทุกคนสุดท้ายเอาจริงจังค่ะทุกคนไปที่องค์การอาหารและยาเลยค่ะไปขอเลยค่ะว่าเอาสมุนไพรทั้งหมดที่มีที่นี่เขาถ่ายเอกสารให้เลยเขาเอามาให้ถ่ายเอกสารเป็นปึ้งเลยค่ะศึกษาหมดเลยค่ะทุกคนศึกษาศึกษาศึกษา แล้วก็ดูว่าที่ไหนปลูกสมุนไพรที่ไหนมีแหล่งเรียนรู้ ก็มีโรงพยาบาลหนึ่งเนาะที่เขามีแหล่งเรียนรู้ไปเลยค่ะทุกคนตรงไหนปลูกตรงไหนเรียนรู้ตรงไหนเป็นโรงพยาบาลไปหมดเลยค่ะ เพื่อศึกษาว่าสมุนไพรมันจะช่วยให้ฉันน่ะ แทนการกินยาเคมีได้ไหม มันเคยทำให้เราอ่ะหาทุกคนหาหนทาง จนเป็นชาแก้วนี้ นะคะนี่เลย ต้นตำรับนะคะนี่เลยคือจุดกำเนิดของอีฉันเลยนะคะทุกคนอันนี้สูตร plus อันนี้สูตรดั้งเดิม มันเหมือนเราถูกตัดสินว่าชีวิตเราเหลือน้อยอ่ะเพราะฉะนั้นเราจงสนุกกับมันแล้วทำกับมันอย่างเต็มที่อยากทำอะไรทำอยากดูแลตัวเองอยากแข็งแรงทำ ไปหาสมุนไพรมาต้มกินเป็นหม้อแม่นาคจำได้จนถึงทุกวันนี้ค่ะ จนทุกวันนี้กลายมาเป็นชาชงดื่มแบบง่ายๆสบายๆ คุณเห็นการเดินทางของครูไหม เมื่อ ครูรู้กฎของ NLP คือการขอเชื่อรับ ครูรู้กฎนี้ เอามาใช้โอ้โหทุกคน บอกเลย ถ้าคุณใช้เป็น แล้ว เหมือนที่ครูบอกแล้วเรามาดูผลลัพธ์กันนะคะ